SeriesAroundMe วันนี้ขอสปอยซีรีส์เรื่อง BusinessProposal นัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน ค่ะก็หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยมาแล้ว กับซีรีส์เรื่องนี้ในเวอร์ชั่นของเว็บตูน ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นนิยายบนอินเทอร์เน็ตมาก่อน คราวนี้มาในรูปแบบของซีรีส์แนว rom-com เป็นเรื่องราวของพนักงานสาวออฟฟิศที่ต้องปกปิดตัวตนที่แท้จริง เพื่อไปนัดบอร์ดแทนเพื่อนสาวของเธอ โดยเพื่อนสาวของเธอนั้นมีข้อตกลงว่า ต้องทำให้เขาปฏิเสธให้ได้ แต่เรื่องวุ่นๆนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อคู่นัดบอร์ดนั้นเป็น ซี อี โอ ของบริษัทเธอเอง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เปิดเรื่องมาเจอกับคังแทมู คังแทมูก็คือพระเอกนะคะทุกคน พระเอกนั้นได้บินกลับมาจากดูงานต่างประเทศ ขณะที่เดินอยู่ในสนามบินนั้น สาวๆที่อยู่แถวๆนั้นก็ต้องตกตะลึงในความหล่อของพระเอก ขณะที่เดินอยู่พระเอกก็ต้องหยุด เพราะดันไปเห็นโฆษณาของบริษัทตัวเองบนจอในสนามบิน และบ่นกับคิมมินกิว เลขาคนสนิทว่าไม่เข้าใจเลยว่าโฆษณาเนี้ยต้องการจะสื่ออะไร แถมยังเลือกนายแบบโฆษณาโนเนมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้บริษัทอีก ตัดภาพมาที่ชินฮารีนางเอก เป็นนักวิจัยบริษัท จี โอ Food Company กำลังจะเข้าร่วมงานพิธีเข้ารับตำแหน่งของประธานกรรมการคังแทมู พร้อมกับเพื่อนๆในแผนก ระหว่างรอเริ่มงาน เพื่อนๆในแผนกนางเอกก็กำลังเมาส์กันเรื่องความหล่อของพระเอก แต่นางเอกที่ได้ยินนั้นก็ไม่เชื่อ เพราะดูจากหน้าตาท่านประธานใหญ่แล้ว เชื้อคงไม่ทิ้งแถวแน่ ว่าไปนั่นนางเอก ขณะเดียวกันพิธีกรก็กล่าวเปิดงาน และเชิญประธานกรรมการคังแทมู ขึ้นมาเข้ารับตำแหน่ง แล้วทุกคนก็ต้องอึ้งกับความหล่อที่เห็นตรงหน้า และชายที่ยืนอยู่บนโพเดียมนั้นก็แนะนำตัวว่าเป็นหัวหน้าเลขาชื่อชาซองฮุน หัวหน้าเลขานั้นได้บอกว่าพระเอกไม่มา แล้วให้มากล่าวคำปราศัยแทน ในคำพูดที่ว่า ขอบคุณที่คะยั้นคะยอจัดพิธีต้อนรับให้ ผมได้แจ้งไปแล้วว่า ไม่ต้องจัดงานต้อนรับ หวังว่าเราจะได้เจอกันด้วยเรื่องของงาน แทนพิธีรีตองพวกนี้ ประธานใหญ่ได้ยินนั้นก็ถึงกับกุมขมับ แล้วลุกขึ้นเดินหนีที่หลานชายตัวแสบไม่เข้ามาร่วมพิธี ด้านนางเอกนั้นก็ชมว่า ประธานคนใหม่นี้ fierce ดีจริงๆ ด้านพระเอกไม่ได้ไปเข้าร่วมพิธีต้อนรับเข้ารับตำแหน่ง แต่มาที่สนามกอล์ฟเพื่อมาคุยกับกรรมการผู้จัดการพรรคที่กำลังหัวเสียเพราะพระเอกนั้นได้ขึ้นเป็นประธานกรรมการคนใหม่ พระเอกได้บอกกับกรรมการผู้จัดการพรรคว่าได้ยินว่ารับสินบน รวมถึงญาติๆคุณก็ฮั้วประมูลรับเหมา แถมยังจ้างหลานตัวเองมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้บริษัทอีก คุณคิดว่าบริษัทเรากระจอก เพราะประธานใหญ่ปิดหูปิดตาทำเป็นมองไม่เห็นละสิ ต่อไปนี้ผมจะจับตามองดูคุณเอง แล้วพระเอกก็เดินจากไปด้วยความเท่เพื่อนร่วมแผนกจะพานางเอกนั้นไปเลี้ยงวันเกิดเพราะวันนี้เป็นวันเกิดนางเอกแต่นางเอกนั้นเปลี่ยนใจไม่ไปเพราะมีหนุ่มที่นางเอกแอบปลื้มส่งข้อความมาให้ไปหาระหว่างทางนางเอกได้โทรคุยกับเพื่อนซี้คนสนิทของเธอว่ามินอูได้นัดไปหาเพื่อนของเธอเลยพูดขึ้นว่าสร้อยเส้นนั้นน่ะให้เธอแน่ๆเพราะเท่าที่สังเกตสาวๆที่เข้าหามินอูนกทุกคนด้านพระเอกหลังจากกลับจากสนามกอล์ฟก็ไปที่บริษัทและเจอกับปู่ซึ่งต้องการมอบหมายงานชิ้นใหญ่ให้พระเอกนั่นก็คือ งานแต่งงานแต่พระเอกนั้นเป็นคนบ้างานและดูจะไม่สนใจผู้หญิงเลยพยายามปฏิเสธแต่ปู่นั้นได้นัดบอดให้พระเอกไว้แล้วและให้พระเอกเลือกมาสักคนจากยี่สิบคนในแวดวงธุรกิจที่เลือกไว้ให้แต่ก็สู้ความดื้อของพระเอกไม่ได้ปู่เลยไปนั่งดูละครแทน ด้านนางเอกมาถึงที่ร้านมินอูแล้วก็คิดมโนไปไกลตามคำพูดของเพื่อนสาวของเธอแล้วว่า มินอูจะสารภาพรักกับเธอ พอเดินเข้าไปในร้านนางเอกก็บ่นว่าร้านมืดพอเธอเดินเข้าไปในร้านก็เห็นมินอูถือเค้กอยู่เธอก็ยิ่งจินตนาการล้ำลึกไปอีกว่ามินอูจะฉลองวันเกิดให้และจะขอคบกับเธอ ขณะที่เธอกำลังวิ่งไปหามินอูพร้อมกับรอยยิ้มก็ดันมองไปเห็นชื่อที่อยู่บนเค้กก็พบว่าไม่ใช่ชื่อของเธอแต่เป็นลูกค้าในร้านนางเอกเลยพยายามเบรกเท้าตัวเองแล้วก็ชนไปที่เค้กเต็มๆมโนเป็นเหตุสังเกตได้ก่อนนางเอกจะขอตัวกลับมินอูได้ให้ตั๋วคอนเสิร์ตกับนางเอกแล้วทิ้งท้ายว่าเอาไปดูกับหนุ่มนะอย่าไปชวนเพื่อนซี้ไฮโซของเธอไปล่ะ นางเอกก็แอบคิดน้อยใจว่ามินอูนั้นไม่เคยรู้สักนิดเลยว่าเธอชอบเขานางเอกได้กลับบ้านไปและช่วยที่บ้านขายไก่ทอดระหว่างที่กำลังเก็บกวาดร้านอยู่น้องชายของนางเอกนั้นได้ไปมีเรื่องกับร้านตรงข้ามนางเอกก็ไปช่วยน้องชายขณะที่เถียงกันไปกันมาอยู่นั้นนางเอกอารมณ์ไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วในวันเกิดก็เลยผลักถังใบที่เป็นต้นเหตุให้เจ้าของร้านตรงข้ามอย่างแรง ทำให้ชายเจ้าของร้านนั้นล้มลงไปป้ายหน้าร้านพังแล้วนางเอกก็พูดว่าคุณเป็นคนหาเรื่องก่อนนะ เช้าวันต่อมาพระเอกคุยกับปู่แล้วบอกว่าจะไล่กรรมการผู้จัดการพรรคออกเพราะชอบรับสินบนปู่เลยยื่นข้อแลกเปลี่ยนถ้าอยากไล่กรรมการผู้จัดการพรรคออกแกก็ต้องไปนัดบอร์ดซะพระเอกก็เลยจำใจยอมถูกใจปู่เขาละงานนี้ด้านนางเอกไปทานข้าวกับเพื่อนระหว่างคุยกันอยู่พ่อของจินยองซอเพื่อนซีนางเอกนั้นก็โทรมาบอกให้ไปนัดบอร์ดแล้วยองซอก็ขอร้องให้นางเอกช่วยไปนัดบอร์ดแทนเหมือนที่นางเอกนั้นเคยช่วยแบบคราวก่อนโดยการปลอมเป็นร่างทรง แต่นางเอกนั้นปฏิเสธเสียงแข็งแต่สุดท้ายก็ต้องยอมเพราะเพื่อนนางเอกนั้นจะให้ค่าจ้าง นางเอกเลยตอบตกลงเพราะนางเอกต้องการนำเงินนั้นไปชดใช้ให้ร้านตรงข้ามที่คืนก่อนนำไปทำป้ายหน้าร้านเขาพังทางด้านพระเอกหัวหน้าเลขาคนสนิทของพระเอกได้จัดตารางนัดบอร์ดให้พระเอกตามที่ปู่ของพระเอกสั่ง ด้วยความบ้างานของพระเอกทีแรกพระเอกก็จะไม่ยอมไปหรอกนะเพราะเสียเวลาพอพระเอกคิดคำนวณดูแล้วก็พูดขึ้นว่าก็เข้าท่าอยู่นะไอ้การแต่งงานน่ะพูดแบบนี้มีแผนแต่งงานเพื่อธุรกิจแน่ๆเพื่อนนางเอกนั้นได้พานางเอกมาเลือกชุดใส่ไปนัดบอดนัดบอดครั้งนี้นางเอกจะมาในลุคเซ็กซี่และเป็นสาวมั่นเพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริงขณะที่นางเอกนั่งรอพระเอกอยู่นั้นพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้นเมื่อนางเอกเห็นพระเอกครั้งแรกนางเอกถึงกับตะลึงในความหล่อแต่ก็คิดในใจว่ารีบๆปิดจ็อบจะดีกว่าระหว่างนี้นางเอกก็พยายามทำตัวหยาบคายเพื่อให้ฝ่ายชายรู้สึกไม่ชอบเมื่อทั้งคู่แลกนามบัตรกันนางเอกก็เห็นชื่อของพระเอกคังแทมูพร้อมกับตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทที่นางเอกทำงานอยู่นางเอกก็จึ้งงานงอกแล้วฉันเลยขอตัวไปห้องน้ำเพื่อโทรหาเพื่อนแต่ก็โทรไม่ติดนางเอกกะจะชิ่งหนีสุดท้ายก็กลับไปที่โต๊ะเพราะคิดในใจว่า มีเงินแปดแสนวอนเป็นเดิมพันชินฮารีเธอทำได้ นางเอกได้พยายามหลายๆกลเม็ดที่คิดว่าผู้ชายจะไม่ชอบผู้หญิงลักษณะนิสัยแบบนี้แต่ตรงกันข้ามพระเอกได้บอกว่าผมชอบคนพูดจาตรงไปตรงมาแบบคุณจินยองซอมากกว่าพวกโกหกนางเอกเห็นท่าไม่ดีดูจะไม่ได้ผล พระเอกดันชอบซะงั้นเลยปล่อยระเบิดตุ้มสุดท้ายงัดไม้เด็ดเป็นแม่เสือสาวชวนพระเอกขึ้นห้องตั้งแต่เจอกันวันแรกถ้าใช้ไม้นี้ผู้ชายที่ไหนก็ไม่ชอบแน่ๆแต่ที่ไหนได้พระเอกดันตอบตกลงแต่ดูๆแล้วพระเอกต้องการแกล้งนางเอกนั่นแหละเพราะเห็นนางเอกดูประหม่าอยู่นะ กระดิกเท้ารัวซะขนาดนั้นที่ล็อบบี้โรงแรมพระเอกจะพานางเอกขึ้นห้องนางเอกก็คิดในใจว่าไม่นะฉันจะเสียตัวแบบนี้ไม่ได้ นางเอกเลยคิดที่จะหนีแต่เกิดเรื่องพอดีมีป้าคนหนึ่งมาหยุมหัวนางเอกไว้เพราะคิดว่านางเอกไปแย่งสามีของเธอที่ชื่อมินซิกแล้วป้าคนนั้นก็ยื่นมือถือที่มีรูปผู้หญิงที่ควงกับสามีของเธอให้นางเอกดู แล้วก็บังเอิญที่ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวคล้ายกับนางเอกพอดีทั้งคู่ได้เถียงกันพระเอกก็เลยเข้ามาช่วยห้ามไว้แล้วบอกให้ป้าไปเคลียร์กับสามีของเธอแล้วพานางเอกออกไปจากโรงแรมนางเอกโดนหาว่าเป็นมือที่สามไปซะแล้ว แต่นางเอกก็คิดว่าในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่บ้างเลยถือโอกาสบอกพระเอกเพื่อให้พระเอกปฏิเสธเธอนางเอกได้พูดขึ้นว่าฉันเป็นคนบ้าผู้ชายสุดๆมาหาว่าเป็นมือที่สามได้ไงถ้ามือที่สี่ที่ห้ามือปลาหมึกก็ยังพอว่าพระเอกได้ยินก็รู้สึกแปลกๆงงๆกับผู้หญิงคนนี้นางเอกเลยบอกก็คุณชอบคนพูดตรงๆนี่แต่นี่ก็ดูมากไปเลยสิใช่ไหม อุ๊ยดูคุณเธอพูดขณะเดียวกันป้าคนเมื่อกี้ก็ตามมาหาเรื่องนางเอกอีกนางเอกเลยขอตัวไปก่อนไม่งั้นซวยแน่ป้าคนนั้นก็วิ่งตามนางเอกไปส่วนปู่พระเอกก็โทรมาหาพระเอกแล้วบอกว่ากลับเร็วขนาดนี้ต้องเตรียมตัวดูตัวครั้งหน้าแล้วสินะเพราะดูท่าดูตัวคราวนี้ก็คงไม่รอด แต่ผิดคาดพระเอกดันบอกไปว่าดูตัวครั้งหน้าไม่ไปครับผมจะแต่งกับคุณจินยองซอที่มาดูตัวกับผมวันนี้หัวหน้าเลขาที่ขับรถให้พระเอกอยู่ได้ยินถึงกับเบรกหัวคว่ำด้านปู่ก็ตกใจนั่งไม่ติดโซฟากันเลยทีเดียวด้านนางเอกนั้นไปเมาส์กับจินยองซอเพื่อนสาวคนสนิทที่ให้นางเอกไปดูตัวแทนเธอเธอคิดว่าแผนอาจไม่สำเร็จเพราะนางเอกบอกว่าพระเอกคือประธานบริษัทที่นางเอกทำงานอยู่แต่นางเอกบอกว่าแผนสำเร็จแล้วทั้งคู่เลยไปฉลองกันต่อที่คาราโอเกะระหว่างนั้นเพื่อนนางเอกได้รับโทรศัพท์จากที่บ้านที่โทรมาบอกว่าทางบ้านพระเอกตกลงจะแต่งงานด้วยเพื่อนนางเอกก็เดินคอตกเข้ามาแล้วก็โวยวายกับนางเอกว่าเธอทำยังไงของเธอคังแทมูถึงขอฉันแต่งงานยะด้านนางเอกนั้นก็งงไปตามๆกันส่วนทางหัวหน้าเลขาก็สงสัยว่าพระเอกจะแต่งงานกับผู้หญิงคบซ้อนแบบนั้นจริงๆหรอแต่งไปก็จะมีแต่ปัญหาในอนาคตนะแต่พระเอกก็ยืนยันจะแต่งเพราะปู่บอกว่าเธอจะมาเสริมบารมีให้จะให้หลุดมือไปได้ไงล่ะแถมเธอยังโดนใจผมและเป็นคนตรงๆอีกด้วย ทางเพื่อนนางเอกนั้นได้ชิ่งไปอยู่ที่โรงแรมเพราะครอบครัวของทั้งสองตระกูลต้องการเจอหน้ากัน แล้วก็โทรไปบอกให้นางเอกนั้นช่วยตามเช็ดเรื่องดูตัวที่ก่อไว้ด้วยแต่นางเอกนั้นได้แนะนำกลับไปว่าถ้าเจอพระเอกก็บอกไปว่าคนที่ดูตัวด้วยคือตัวปลอมที่ฉันจ้างมาเพราะฉันไม่อยากดูตัวและไม่อยากแต่งงาน หลังจากนั้นนางเอกก็พูดขึ้นว่า ถ้าไปเจอกับประธานคังแทมูที่บริษัทฉันแย่แน่ๆแค่คิดก็ขนลุกแล้ว แต่เพื่อนนางเอกนั้นบอกว่าอย่าคิดไปไกลอย่าเปอร์เซ็นต์เจอกันระหว่างประธานกับพนักงานทั่วไปเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยแต่พอตอนเช้านางเอกไปทำงานก็ดันขึ้นลิฟต์ตัวแรกไม่ทันเลยรีบวิ่งไปที่ลิฟต์ตัวด้านในที่กำลังจะปิดเพราะว่ากลัวสายนางเอกกำลังจะเข้าลิฟต์ก็เห็นพระเอกเลยรีบหันหลังกลับ ประธานใหญ่เลยบอกว่าให้รีบเข้าลิฟต์มามัวยืนทำอะไรอยู่ นางเอกเลยค่อยๆก้าวถอยหลังไปพอลิฟต์ถึงชั้นของนางเอกนางเอกก็รีบเดินออกไปขณะเดียวกันพระเอกก็ก้มลงไปเก็บบัตรพนักงานที่นางเอกทำตกไว้ พร้อมกับเห็นตำแหน่งและชื่อของนางเอกพระเอกเลยเรียกนางเอกว่า คุณชินฮารีนางเอกก็จึ้งและคิดในใจว่าพระเอกรู้ชื่อฉันได้ไงเนี่ยพระเอกบอกว่าคุณทำบัตรตกนางเอกเลยถอยหลังไปและคว้านมือไปเอาบัตรพนักงานคืน เมื่อพระเอกกลับไปถึงที่ห้องทำงานพระเอกก็ไปค้นหาชื่อชินฮารีเพราะคุ้นชื่อนี้และจำได้ว่างานล่างของคนนี้ไอเดียดีอยู่เก่งพอตัวเลยล่ะแต่เมื่อเห็นรูปก็จำไม่ได้นะว่าเป็นนางเอกเพราะรูปในประวัติส่วนตัวนั้นได้ใส่แว่นและไม่ได้ใส่วิกผมแบบที่นางเอกปลอมตัวในวันนั้น ทางปู่คุยกับพระเอกจะแต่งงานกับจินยองซอไม่กลัวทางนั้นปฏิเสธหรอ พระเอกก็หลงตัวเองอยู่นะบอกว่าผมมีรูปร่างหน้าตาดีรวยขนาดนี้แถมมีสมบัติผู้ดีปู่คิดว่าไงล่ะ ปู่เองก็ไม่ต่างกันยอหลานตัวเองเข้าไปอีกหัวหน้าเลขาถึงกับหัวเราะกลบเกลื่อนให้กับปู่และหลานคู่นี้ ด้านนางเอกนั้นโทรหาเพื่อนและบอกว่าให้รีบไปเคลียร์กับพระเอกซะ เพราะบังเอิญเจอพระเอกเมื่อเช้าที่บริษัท ที่ร้านสะดวกซื้อ หัวหน้าเลขาของพระเอกนั้นได้ไปเห็นเพื่อนของนางเอกที่คุยอยู่กับเด็ก หลังจากนั้นเพื่อนของนางเอกได้เดินออกจากร้านสะดวกซื้อ แต่ได้ลืมกุญแจกับกระเป๋าสตางค์เลยจะกลับไปเอา และได้เดินชนเข้ากับหัวหน้าเลขา เพื่อนของนางเอกเห็นหัวหน้าเลขาแล้ว ก็เกิดตะลึงพร้อมกับคิดว่า เจอแล้วความรักของฉัน หลังจากมโนอยู่นั้นก็ตั้งสติได้ แล้วกล่าวขอโทษก่อนที่เลขาจะเดินออกไป เพื่อนนางเอกนัดนางเอกไปคุยเพื่อบอกเรื่องที่พระเอกจะขอนัดคุยกันอีก แล้วบอกให้นางเอกนั้นไปแทนเพราะเธอติดธุระประชุม นางเอกจะไม่ไปเพื่อนเลยอ้างเรื่องที่เคยช่วยนางเอกไว้ นางเอกเลยต้องยอม ตอนค่ำนางเอกไปรอพระเอกที่ร้านตามที่เพื่อนบอกไว้ แต่พระเอกไม่มาสักที นางเอกเลยแชทไปถามเพื่อน ขณะนางเอกก้มลงไปพิมพ์แชท พระเอกที่กำลังโทรหาจินยองซอก็เดินมาพอดี พระเอกเลยถามนางเอกว่า มีมือถือสองเครื่องหรอ นางเอกกำลังจะตอบ พระเอกเลยคว้ามือถือนางเอกมา แล้วเมมเบอร์ให้พร้อมกับบอกว่า เราจะแต่งงานกันก็ควรมีเบอร์ต่อสายตรงหากันสิ ทางด้านนางเอกก็บอกว่าเพิ่งเจอกันครั้งเดียวเนี่ยนะจะแต่งงานกัน พระเอกเลยเถียงกลับ ที่คุณยังชวนผมขึ้นห้องได้เลย นางเอกก็เลยบอกไปว่าฉันถูกคลุมถุงชน และเกลียดการดูตัวที่สุด รวมถึงธุรกิจครอบครัวด้วย เอาเป็นว่าลืมๆไปว่าเราไม่ได้คุยกันเรื่องแต่งงานละกัน นางเอกก็ชิ่งหนีไป พระเอกหงุดหงิดที่โดนปฏิเสธก็เลยเดินตามไป และบอกกับนางเอกว่ามาแต่งงานกัน หรือถ้ามองว่าเราเพิ่งรู้จักกันมาเดทกันสักสิบครั้งก็ได้นะ แต่นางเอกก็ยังคงปฏิเสธอยู่ดีและบอกว่า หวังว่าเราจะไม่มีเรื่องให้เจอกันอีก ขณะที่นางเอกกำลังจะเดินข้ามถนน ดันเจอกับมินอูพอดี เลยหาทางหลบเพราะกลัวมินอูนั้นเห็นเธอแต่งตัวในสภาพแบบนี้ แต่นางเอกหลบยังไงให้ตัวเองดันไปเปิดประตูรถที่อยู่ตรงนั้นพอดีซึ่งก็คือรถคันที่พระเอกนั่งอยู่ จะบังเอิญอะไรขนาดนี้ พระเอกได้ถามนางเอกว่าไหนคุณบอกไม่อยากเจอกันอีก แล้วก็ไม่อยากแต่งงานกับผม แล้วที่ทำอยู่นี้คืออะไร นางเอกก็แก้ตัวไปว่าที่ย้อนกลับมาเพราะจะมาบอกให้ชัดเจน ว่าอย่าติดต่อมาอีกนะ แต่พระเอกก็ยังยืนยันยังไงก็จะแต่งงานกับคุณจินยองซอ เพราะงั้นบอกมาทำไมไม่อยากแต่งงานกับผม นางเอกเลยบอกไปว่าฉันไม่ชอบทุกอย่างในตัวคุณเลย รวมถึงคำพูดหลงตัวเองว่าเก่งอย่างนั้นอย่างนี้มันดูพิลึกน่ะ แล้วก็หน้าตาที่เหมือนนกดึกดำบรรพ์นั่นด้วย หัวหน้าเลขาได้ยินถึงกับหัวเราะออกมา ด้านนางเอกนั้นเหมือนลากพระเอกมาตบกลางสี่แยกแล้วก็เดินจากไป พระเอกก็งงว่านกดึกดำบรรพ์นั้นหน้าตาเป็นยังไงกัน เลขาก็เลยเอารูปให้ดู แล้วบอกว่าเหมือนมากๆ โดยเฉพาะจมูกนั่นน่ะ แหมกวนได้อีกนะคุณเลขารูปหล่อ นางเอกได้ไปเจอกับเพื่อนแล้วเล่าให้ฟังว่า เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น เพื่อนนางเอกก็สงสัยว่าถึงครอบครัวฉันกับเขา จะดองกันยังไงก็ไม่รวยอันดับหนึ่งอยู่ดี หรือเขาปิ๊งเธอเข้าจริงๆนะ นางเอกบอกเลอะเทอะเขาสนใจธุรกิจตระกูลเธอมากกว่า เธอไปเคลียร์เรื่องปฏิเสธแต่งงานกับประธานคังแทมูให้จบเถอะเรื่องจะได้จบจบไป เพื่อนนางเอกก็ชวนนางเอกดื่มต่ออีกหน่อยค่อยกลับก่อนจะโดนพ่ออาละวาดถ้ารู้ว่าทำนัดบอดวันนี้เละเทะ แล้วยังบอกนางเอกเรื่องที่ตกหลุมรักหนุ่มหล่อที่น่าจะทำงานออฟฟิศแถวนี้ อ๋อจริงๆคือนางจะมาดูหนุ่มมากกว่าใช่ไหมเนี่ยตอนเช้าเพื่อนนางเอกส่งข้อความนัดเจอพระเอกอีกพระเอกเลยส่งกลับบอกจะบอกสถานที่อีกทีนางเอกก็บอกเพื่อนซีว่าอย่าคุยเพลินจนหลุดพูดเรื่องฉันนะ ถ้าเขาถามว่าผู้หญิงที่มาวันนั้นคือใครให้บอกไปว่าเธอจ้างมาจากตัวแทนพาร์ทไทม์ผ่านเอเจนซี่เลยไม่รู้จักมาก่อนที่บริษัทนางเอกเพื่อนร่วมงานข้างโต๊ะนางเอกนั้นมีสายเข้านางเอกเหลือบดูก็พบว่าเป็นมินอูที่โทรเข้ามา นางเอกเลยแอบตามไปดูว่าสองคนนั้นคุยกันจริงไหมนางเอกเห็นมินอูยื่นถุงกระดาษให้เพื่อนร่วมงานนางเอกแล้วทั้งคู่ก็เดินออกมาทางนางเอกก็รีบหลบ แล้วจะเดินไปขึ้นลิฟต์ก็ดันเจอกับพระเอกออกมาจากลิฟต์แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วนางเอกรีบวิ่งหนีแต่ไปชนเข้ากับคนคนหนึ่งแล้วตัวนางเอกนั้นก็พลิกหงายหลังล้มลงไปพร้อมกับรองเท้าแตะที่กระเด็นไปแปะโดนหน้าพระเอกเข้าอย่างจังนางเอกได้มองขึ้นไปก็พบว่ารองเท้าของเธอนั้นโดนหน้าพระเอกแล้วเลขาก็ทักท่านประธานว่าเลือดกำเดาไหล นางเอกเห็นท่าไม่ดีรีบลุกแล้วรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีวิ่งหนีไปทั่วตึก ส่วนพระเอกก็วิ่งตามยายเสื้อเก่าชุดขาวไปซึ่งก็คือนางเอกนางเอกรีบเข้าไปในลิฟต์แล้วกดปิดนึกว่าตัวเองจะรอดแล้วแต่พระเอกเอารองเท้าแตะนั้นกั้นประตูลิฟต์ไว้นางเอกรีบหันหน้าหลบเพราะกลัวพระเอกจำได้พระเอกได้ถามว่าปารองเท้าใส่ผมทำไมนางเอกบอกพอดีลื่นล้มทำคุณเลือดกำเดาไหลขอโทษด้วยค่ะพระเอกที่ดูจะเอาเรื่องก็มองไปเห็นบัตรพนักงานนางเอกเลยพูดเรื่องร่างข้อเสนอที่นางเอกทำอยู่พระเอกได้ชมว่าไอเดียดีเลยจำได้ผมว่ามันดีนะนางเอกก็ดีใจใหญ่แล้วก็คุยเรื่องงานของเธอไม่หยุดจนมาถึงชั้นที่เธอทำงานอยู่เลยขอตัวออกไปส่วนพระเอกมองว่านางเอกพฤติกรรมแปลกๆแต่ก็เป็นคนทำงานดี นางเอกที่กำลังกลุ้มใจเรื่องมินอูคบกับเพื่อนร่วมงานสุดท้ายก็รู้ว่าทั้งคู่ไม่ได้คบกันตัดภาพมาที่เพื่อนนางเอกมาตามที่นัดคุยกับพระเอกไว้ระหว่างที่กำลังจอดรถอยู่นั้นเธอได้ถอยรถไปชนกับรถที่พระเอกนั่งอยู่พอดีหัวหน้าเลขาเลยเดินไปคุยเลยก็ได้นำบัตรของเธอมา แล้วก็พูดขึ้นว่าหัวหน้าทีมจินยองซอมารินกรุ๊ปงั้นหรอเพื่อนนางเอกบอกว่าใช่ทำไมล่ะคะ พระเอกลงรถมาได้ยินพอดีแล้วบอกว่าปัญหาใหญ่แน่คุณจินยองซอตัวปลอมเพื่อนนางเอกเถียงกลับใครตัวปลอม พระเอกเลยบอกผมคือคู่ดูตัวคุณจินยองซอเมื่อสองวันก่อนเพื่อนนางเอกเลยรู้ว่าคนตรงหน้าคือคังแทมูพระเอกได้ถามเพื่อนนางเอกเรื่องผู้หญิงที่มาดูตัวแทนวันนั้นเพื่อนนางเอกเลยบอกไปว่าไม่รู้จักแค่จ้างมาจากบริษัทพาร์ทไทม์แต่พระเอกไม่เชื่อเลยทักไปว่าแต่กระเป๋าที่ผู้หญิงคนนั้นสะพายมาคราวก่อนเหมือนใบของคุณเลยนะ เพื่อนนางเอกเลยพยายามแก้ต่างว่ามันคนละใบกันนะใบนั้นชาแนลแต่ใบนี้แซงโรรองพระเอกเลยบอกว่าไหนบอกว่าไม่รู้จักกันไงเรารู้ได้ไงว่าเขาสะพายกระเป๋าอะไร พระเอกจับโปะได้แล้ว เพื่อนนางเอกกลัวพระเอกไปบอกผู้ใหญ่ เลยบอกไหนๆแล้วก็เข้ากันไม่ได้ก็เลิกเลิกกันไปเถอะ พระเอกเลยต่อรองบอกให้เพื่อนนางเอกนั้นนัดนางเอกออกมาให้หน่อย เพื่อนนางเอกก็สติแตกนิดหน่อยที่ต้องทำตามข้อต่อรองของพระเอก เพื่อนนางเอกได้ส่งข้อความไปโกหกนางเอกว่าทุกอย่างเคลียร์จบแล้ว แล้วก็ไปหานางเอกที่บ้าน ด้านหัวหน้าเลขารู้ว่าจินยองซอคือผู้หญิงที่เคยเจอวันนั้น ก็แอบหงอยเพราะเธอเป็นลูกเจ้าของบริษัทใหญ่ ส่วนพระเอกแค้นฝังหุ่นกับคำพูดนางเอกที่เคยบอกว่า พระเอกหลงตัวเองแถมเหมือนนกดึกดำบรรพ์ถึงขนาดบอกว่าถ้าเจออีกจะคิดบัญชีแค้นกับนางเอกให้ได้ ตัดภาพมาที่เพื่อนนางเอกชวนนางเอกไปเที่ยวเล่นและพาไปหาชุดสวยๆใส่ พอถึงร้านอาหาร เพื่อนนางเอกได้บอกความจริงว่าตานั่นจับโปะได้ว่าเราเพื่อนซีกันเลยยอมทำตามพาเธอมาเจอกับตานั่นอีก ไม่งั้นก็กลัวเขาจะจับได้ว่าเธอเป็นพนักงานในบริษัทเขา เดี๋ยวจะโป๊ะแตกอีก เพราะเขาบอกว่าจะไปสืบเองพร้อมกับบอกว่าตานั่นต้องการคำขอโทษจากเธอก็พูดไปดีๆล่ะ ฉันไปแล้วนะ อ้ออย่าลืมใส่วิกผมด้วย นางเอกจะรีบชิ่งหนีแต่เห็นพระเอกเข้ามาพอดี หนีไม่ทันละและรีบใส่วิก ระหว่างที่รีบอยู่นั้นนางเอกก็ทำของตก พระเอกได้เก็บนามบัตรร้านไก่ทอดของนางเอกได้ แล้วก็ถามว่าทำงานอยู่ร้านไก่ทอดหรอ นางเอกก็หลุดปากบอกไปว่าที่ร้านเปิดร้านไก่ทอด อ้าวเผลอพูดเรื่องบ้านตัวเองไปซะงั้น ด้านพระเอกก็ถามต่อว่าปลอมตัวน่ะได้ค่าจ้างเท่าไหร่ นางเอกเลยบอกไปว่าจะไม่ทำ แต่เพื่อนก็ยังขอร้องให้ช่วย บวกกับตอนนั้นร้อนเงินพอดี แค่เงินเดือนก็ไม่พอจ่าย เลยรับปากปลอมตัวให้ ด้านพระเอกนั้นดันชมไปว่านึกว่าเป็นแก๊งตกทรัพย์ แต่ทำงานออฟฟิศด้วย เก่งเหมือนกันนะเนี่ย แล้วนางเอกก็ขอโทษพระเอกโดยบอกไปว่า ฉันชดใช้ด้วยเงินทองไม่ได้สำหรับคนที่มีเพียบพร้อมแบบคุณ แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่พอจะช่วยได้ ก็จะชดใช้ให้ นางเอกก็สังเกตดูสีหน้าพระเอกแล้วเหมือนยังโกรธอยู่ พระเอกนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ผมเหมือนนกดึกดำบรรพ์ตรงไหน นางเอกเลยถามกลับไปว่า ที่แท้โกรธเพราะเรื่องนี้เองเหรอ แต่พระเอกบอกโกรธก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องนกเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครพูดเหลวไหลแบบนี้ นางเอกเลยรีบแก้ตัวว่าพระเอกพูดแต่เรื่องแต่งงาน ก็เลยโพล่งพูดเรื่องนี้ไปให้มันจบๆ แต่ก็เหมือนอยู่นะ สายตาคมๆแขนขายาวเฟื้อย หน้าเท่ากำปั้น เอายังไม่จบยังจะพูดขึ้นมาอีกนะนางเอก แต่นางเอกดูแล้วพระเอกไม่สบอารมณ์เลยขอโทษซ้ำอีกรอบ นางเอกขอตัวกลับแล้วพระเอกก็โทรเข้าเบอร์นางเอกที่เคยเมมไว้ให้ แล้วบอกว่าถ้าโทรหาให้รับสายด้วยไม่งั้นตามถึงบ้านแน่ พระเอกได้ถามชื่อนางเอก นางเอกนั้นเกือบหลุดบอกชื่อตัวเองไปจริงๆแล้ว นางเอกก็เลยเมคชื่อปลอมๆไปว่า ชื่อคึมฮี เพราะกลัวพระเอกจะไปสืบได้ ตอนดึกพระเอกเปิดทีวีแล้วไปเจอกับสารคดีนกดึกดำบรรพ์ก็เลยเคืองเลยโทรไปกวนนางเอกที่หลับไปแล้ว แค้นฝังหุ่นของแท้เลยแบบเนี้ย นางเอกก็หัวเสียต้องตื่นมารับโทรศัพท์ตอนตีสี่แล้วต้องไปทำงานในสภาพที่ง่อยมาก ทางด้านพระเอกนั้นก็ยังคงเดินสายดูตัวเพราะประธานใหญ่สั่งมา ปู่พระเอกนั้นสั่งให้ดูตัวจนกว่าจะเจอคนที่ถูกใจ แต่พระเอกบอกว่าผมเจอคนที่จะแต่งงานด้วยแล้ว แล้วส่งซิกบอกเลขาให้ช่วยยืนยัน ปู่พระเอกได้ยินดังนั้นเลยบอกให้รีบหาเวลาพามาเจอหน่อย พระเอกเลยรอดตัวไม่ต้องไปดูตัวต่อแล้ว เลขาได้คุยกับพระเอกว่าโกหกไปแบบนั้นจะทำไงล่ะทีเนี้ย พระเอกก็มีแผนจะให้นางเอกมาเป็นคู่ให้ เลยโทรให้นางเอกออกมาเจอหลังเลิกงาน ไม่งั้นจะไปหาถึงบ้าน พอนางเอกมาถึง พระเอกเลยเข้าเรื่องขอให้นางเอกนั้นมาเป็นแฟนกันจริงๆ แบบแกล้งเป็นแฟนกัน แต่นางเอกบอกว่าทำไม่ได้ แล้วอีกอย่างเมื่อวานพระเอกก็เพิ่งต่อว่านางเอกมา แต่วันนี้จะมาขอร้องอีกเนี่ยนะ พระเอกเลยบอกว่าที่ต้องเป็นคุณเนี่ย เพราะว่าคุณรู้เรื่องผมแล้วแถมแสดงเก่ง ผมก็ไม่ต้องกลัวความลับรั่ว คุณน่ะเหมาะสมสุดแล้ว และที่สำคัญที่สุดคุณน่ะได้รับปากผมไว้แล้วนะ ว่าถ้ามีเรื่องอะไรให้ช่วยก็จะช่วยเพื่อแสดงความขอโทษ แต่นางเอกก็ไม่รับปาก ด้านพระเอกนั้นก็ใจป้ำป๋าสุดๆ งัดไม้นี้ออกมาบอกว่าจะให้แปดแสนวอนเพิ่มให้ด้วยอีกสองเท่าทุกครั้งที่ไปเจอปู่ เพราะปู่ขี้สงสัยไปแค่สองครั้งไม่ได้หรอก แต่นางเอกก็ยังไม่ตอบตกลง พระเอกได้ขับรถมาส่งนางเอกที่บ้าน แล้วก็ยังถามต่ออีกว่าสรุปว่าตกลงไหม นางเอกก็ยังคงยืนยันว่าไม่เหมือนเดิม ด้านพระเอกก็โวยวายว่าคิดจะกลับคำเหรอ ไหนคุณบอกว่าจะช่วยไง นางเอกก็ได้แต่พูดว่า เออ แล้วทั้งคู่ก็แยกย้าย พอพระเอกกลับบ้านปู่ก็ถามว่าจะนัดแฟนมาเจอกับปู่ตอนไหน พระเอกได้ยินดังนั้นก็สีหน้าไม่ค่อยดี พอเพิ่งไปขอให้นางเอกช่วยมาแต่นางเอกไม่ช่วย ปู่ก็สังเกตเห็นจากสีหน้าพระเอกก็เลยถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า พระเอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะหาเวลาว่างนัดมาเจอกัน พระเอกได้โทรหานางเอกและถามว่าอยู่ไหน นางเอกก็บอกว่าดึกขนาดนี้จะให้อยู่ไหนได้ล่ะก็อยู่บ้านนะสิ พระเอกบอกให้นางเอกนั้นลงมาเจอหน่อยตอนนี้อยู่หน้าบ้านเธอแล้ว นางเอกก็รีบไปเปิดม่านดูแล้วก็เห็นว่าเป็นพระเอกจริงๆก็เลยโวยวายว่าทำไมมาดึกๆไม่บอกกันก่อน พระเอกบอกว่าจะลงมาไหมหรือจะให้เข้าไป นางเอกก็เลยรีบออกไป แล้วก็แต่งหน้าให้เหมือนตอนปลอมตัวเพราะกลัวพระเอกจะจับได้ พระเอกก็งงว่าแต่งหน้าทั้งๆที่จะนอนเนี่ยนะ แต่นางเอกก็แก้ตัวไปว่าไม่เคยให้ใครเห็นหน้าถ้าไม่แต่งหน้า พระเอกจะยื่นสัญญาให้นางเอกดู และให้จำข้อมูลทั้งหมดในนี้ ก่อนที่จะไปเจอคุณปู่ แต่นางเอกตอบไปว่าแค่บอกว่าขอคิดดูก่อน ไม่ได้บอกว่าจะตกลงทำนะ ด้านพระเอกนั้นมองว่าไม่มีวิธีไหนที่นางเอกจะช่วยพระเอกได้เลยนอกจากวิธีนี้ ก็เลยบอกนางเอกไปว่าคุณอ่ะพูดเองนะว่าจะช่วยผม เพราะงั้นมาทำสัญญานี้กันเถอะ นางเอกก็ยังคงไม่ตอบตกลง แล้วบอกให้พระเอกไปหาผู้หญิงคนอื่นช่วย แล้วก็รีบลงจากรถ พระเอกก็วิ่งตามไป นางเอกก็บอกไปว่าช่วยไม่ได้จริงๆเพราะเหตุผลบางอย่างแล้วก็คิดในใจว่าฉันจะหลอกคุณทั้งคู่ซึ่งเป็นทั้งประธานใหญ่และประธานกรรมการบริษัทที่ฉันทำงานอยู่ได้ยังไงแต่พระเอกอยากรู้เหตุผลทันใดนั้นเองนางเอกก็หันไปเห็นน้องชายกลับมาบ้านพอดีก็เลยดึงพระเอกมาบังไว้และบอกว่าให้คุยกันอีกทีพรุ่งนี้ แล้วก็ผลักพระเอกให้รีบกลับแต่พระเอกนั้นดันเสียหลักจะหงายหลังนางเอกที่หันไปเห็นพอดีก็เลยรีบเอื้อมมือไปดึงไว้แต่ก็ล้มลงไปทั้งคู่แล้วทั้งคู่ก็ จุ๊บกันค่ะทุกคน ค่ะ อี พี หนึ่งและสองก็จบไปแล้วนะคะแล้วมาต่อกันใน อี พี ถัดไปนะคะกำลังสนุกเลย ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยล่ะสำหรับวันนี้แอดก็ไปละค่ะบาย